สุขอยู่เทิงฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่เมืองคนมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องบัดนี้สิพามาชมสวนเด้อจ้ะมื้อนี้ ว่ามันคืบหน้าเป็นจั่งใดแล้วดอกไม้มัน สวยละไป เด้อจ้ะสิพาชม แดดอ่อนๆยามมื้อแลง ทานตะวันเบ่งบานแล้วเด้อจ้ะนี่ทานตะวัน สวยงามแล้ว แต่ดอกใหญ่ๆ มื้อนี้เดียวเบิ่งเพิ่นสิเห็นอูเอาอูผู้ใดนอนแม่น หลานน้อย เอาหลานน้อยมื้อนี้ มาเบิ่งกัน กำลังขึ้น เอาแม่นผู้ใดน้อมานอนอยู่เถียงน้อยนี่น้อ
โอ้ยเจ้าของสวนเพิ่นตัว
เจ้าของสวนจั่งใดคือบ่ขออนุญาตเพิ่นซะก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
เสาร์อาทิตย์เนาะเพิ่นก็มาเฮ็ดสวนเพิ่นตัว
อัน ดาวเรืองกำลังงามจ้ะนี่ ดาวเรืองสวยๆมื้อเช้านี่ ตัดไป บูชาพระอยู่วัด บ่แม่นน้อย
ดอกไม้
ชมเบิ่ง ดอกไม้สวยๆบักแข้งบักหยังกำลังสิดกเด้อจ้ะนี่ ผลผลิต กำลังออกเก็บขายเรื่อยๆอยู่จ้ะ เป็นกล้วยเป็น หลายอย่าง ดอกไม้ก็สวยสวยจ้ะปอเทืองนี่มาเบิ่งพี่น้อง พามาเบิ่ง อันนี้แม่นผักบัว ผักบัวเมืองเลย
เรื่องบัว
อันบักพริกก็กำลังสิออกดอกแหมพี่น้องนี่พริกกำลังสิออกดอกเที่ยก่อนนี่ถ่ายให้เบิ่งมันห่วมก็ปลูกมันบ่งามปานใด อันนี้ก็ตัดไปขาย จ้าแปลงนี่ตัดไปขายเบิดแล้วนี่คะน้านี่เหลือแต่ ตอมัน จ้ะ มาเบิ่งปอเทืองจ้ะงามบ่พี่น้องอยากย้อนแสงเลยเด้อจ้ะเพราะว่า แสงอาทิตย์มันส่องมาทางนี้เมื่อคืนนี่ฝนตก ฝนตก แรงมากๆเลย อันนี้แม่นคลื่นทราย กำลังงามจ้ะนี่ กำลังสวยด้านนี้ก็มีเหมือนกัน จ้ะ สวย มีหลายอย่างอยู่จ้ะแต่ว่าเริ่มปลูกพ่วมปลูกมี หน่อไม้ฝรั่ง อันนี้ก็ฟักทองฟักทองกำลังสิ แตกปุ่มเท้าเครือแม่จ้ะนี่ กำลังสิเท้าเครือกำลังสินี่ ก็มีผักกูดจ้ะผักกูด ผักกูดนั่นเลี้ยวไปสิเห็นสะแลนยาวๆ แต่ว่าจักสิติดหรือบ่ติดปลูกใหม่ๆ เพิ่งลองเฮ็ดเกษตรมือใหม่ อันนี้แม่นหอม หอมป้อม อันนี้ปอเทืองจะมาเบิ่งไกลๆแมงภูนี่สิตอมหลาย มาหาแต่ไปถ่ายไกลเด้อจ้ะพี่น้องนี่มาถ่ายรูปนี่มาถ่าย อยู่นี่ เหลืองดีปานหยัง เลี้ยวไปเขียวๆแน่ก็สิเป็นหน้าปัง ทดลอง3ไร่จ้ะ ว่าสิเฮ็ดข้าวเม่ามันสิเป็นจั่งใดมันสิเป็นข้าวเม่าให้บ่ หรือมันสิเป็นอาหารสัตว์ซะ เบิ่งปอเทืองจ้ะพี่น้องงามบ่เด็กน้อยวัยรุ่นเขามาถ่ายรูปเรื่อยจ้ะ มาเบิ่งพี่น้องนี่มีแต่ใบไผ่นี่ เพาะหน่อไม้ฝรั่งไว้จ้ะนี่ ประมาณ100 กว่าต้น100กว่าถุงนี่ล่ะจ้ะนี่ อันนี้ก็คือ น้อยนาบักเขียบจ้ะ อันนี้ก็เป็น สวรส หรือว่าหมากกระทกลกบ้านเฮาล่ะจ้ะนี่ ได้ยิน เสียงเว้าบ่จ้ะ เพิ่นว่าถ่ายคลิปขออนุญาตเจ้าของเพิ่นไปว่าซั่น บ่ย้านจักเที่ยเด้อจ้ะเจ้าของผู้นี้ ฮ้อนหลายวี่บาบาบอยู่พุ่น เอาหลานมือเดียวเมียคัก หลานก็บ่อยู่บ่เซาจักเที่ยหลานน้อย เพิ่นว่าสิลงมาเฮ็ดเวียกว่าซั่นจ้ะพี่น้องพุ่นวี่บาบาบอยู่มีเวลาแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็มาเป็นลูกจ้างเมียจ้ะ อยู่ซื่อๆได้บ่เนาะ นี่สิพามาเบิ่งไก่เด้อพี่น้องบัดนี้ ไก่จ้ะ นี่เลี้ยงอยู่คูสาหลังบ้านจ้ะ ไก่กับสวนผัก อยู่ทุ่งนากะสิไกลกันแหน่จักหน่อย เฮือนกับทุ่งนาจ้ะ ไก่นี่เลี้ยงอยู่ทุ่งนาบ่ได้ เพราะว่าขี้ขโมยมันหลายจ้ะ นี่ อันนี้แม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์มัน เลี้ยงไว้ บัดนี้เฮาก็สิแยกลูกมันจ้ะ มันจั่งแพร่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งลูกมันเด้อจ้ะบัดนี้ พามาเบิ่งลูกมัน นี่อยู่หลังบ้านจ้ะ อยู่หลังบ้าน อันนี้ข้างมากันสับปะรด หรือว่าบักกะทกรกละจ้ะนี่ กำลังสิท้าวเครือขึ้น พามาเบิ่งจ้ะ อันนี้คอกไก่ กะสิฮกแหน่เด้อจ้ะนี่ ฮกแหน่ เจ้าของไก่กะบ่ใคร่มีเวลาปานใดจ้ะ มาเบิ่งลูกน้อยๆมัน น้อยๆ จะเปิดให้เบิ่ง อันนี้เฮาเอากกไฟไว้ ก็ให้หัวอาหารมันแหน่ เอาแยกออกจากแม่มัน แยกออกจากแม่มันใหม่ เฮาก็ต้องกกไฟ เป็นชุดเป็นชุด ให้มันบอเองจ้ะ ไข่แล้วก็มันกกมันบอเอง แล้วบัดนี้ชุดน้อยๆจั่งซี้ บัดนี้เฮาก็มา มันจะมีชุดสองเด้อจ้ะนี่ ชุดสอง เดี๋ยวจะพามาเบิ่งชุดสอง มันสิเป็นล็อกของไผของมัน กินอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ ห่าลางเทื่อมีผักมีหยังเฮาก็เก็บเข้ามาถิ่มเข้าให้มันกิน เฮาก็สิมีฮำ มีข้าว ห่าลางเทื่อเฮาก็สิบดหญ้าบดหยังให้มันกิน มีผักมีหยัง ปลูกผักส่วนมากก็ถิ่มเข้าไปในนี่ นี่ชุดสองจ้ะนี่ ชุดสอง มาเบิ่งชุดสามบัดนี้ ชุดสามมันขายออกไปแน่แล้ว นี่แหละจ้ะชุดสามนี่ เหลือบ่หลาย เพราะว่าขายออกไปสองชุดแล้วนี่ เอาไว้หลายบ่ได้ เปลืองเหงื่อ เพราะว่าเฮาก็สิได้ผสมฮำ โรงสีน้อยเจ้าของก็มี ก็พอได้สี แล้วก็ไปปนกันกับข้าวกับนี่ให้มันกินกัน ลดต้นทุน เฮาเฮ็ดจั่งซี้มันสิแพร่แหมจ้ะ ไก่มันสิแพร่ เฮากกไว้จั่งซี้ ตัวน้อยๆจั่งซี้ เฮาก็สิกกไว้ ช่วงใหม่ๆเฮาก็สิกกไว้เบิดมื้อ จ้ะคลิปนี้ก็มีเท่านี้ล่ะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะเด้อ เที่ยรุ่นสิได้ถ่ายคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่ง จ้ะสวัสดีค่ะ